สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้รถสภาพนางฟ้ามาหนึ่งคันนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับกระจกหน้าหลังเดิมนะครับ ผมเสาไฟหน้าแท้โรงงานเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ นะครับผม นะครับเดิมๆเลยนะครับ ผม ใจร้อนสะกิดมาเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยๆนะครับ บอกเลยสวยจัดเลยนะครับ สวยจัดเลยเดิมๆ มีกล้องด้วยนะครับ ผมคันนี้นะฮะมีกล้องมีจอ Android ด้วยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านบนนะฮะ มีเลย จอใช้งานปกตินะครับ ผม นะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ <coughs> แต่ไม่รู้ว่าจะทำงานหรือเปล่านะฮะกล้องถอย น้ำมัน LPG นะครับช่วงนี้นะฮะน้ำมันแพงนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 0933736126 นะครับใจร้อนสะกิดมาเลยนะครับ เดิมๆจริงๆนะครับผม เช็คกล้องนะครับกล้อง สนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับ โทรมาสอบถามกันที่สวยนะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม เดิมทุกซอกทุกมุมนะเครื่องนี้บอกสะอาดเลยนะฮะเดี๋ยวดูให้ดูเครื่องก่อนลุ้นเปิดเครื่องให้เพิ่งเจอหน่อย เครื่องสะอาดนะครับเจ้าของดูแลดีมากรถมือเดียวเลยนะตั้งแต่ป้ายแดง นะครับ สวยนะ หล่อๆนะครับแค่นี้หล่อๆเลยนะครับผม เช็ดกล้องนิดนึง เดิมๆเลยนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผม 0933736126 นะครับ มากับช่างหลุนนะครับวันนี้นะครับ ได้นางฟ้ามาเลยนะครับเจ่มๆเลยนะครับ เจ้าบัตรนิ้ว ร่วมสองคันเลยได้บอกเรา รวมคันนี้น้ำ รวมคันนี้ด้วย